กิมจิคุณทราบไหมว่าก่อนที่คุณจะมาอยู่กับแฟนคุณแฟนคุณมีลักษณะนิสัยแบบนี้คุณทราบก่อนหรือทราบไหมครับ
รู้ไหมว่าแฟนใจร้อน เมื่อก่อนไม่เป็นสาเหตุที่เป็นเพราะอะไรครับ หรือว่าเราปฏิบัติ
เห็นไหมแชมป์มวยไทย
ตอนนี้ยังเตะได้ไหมต่อยได้ไหมเนี่ยไม่ได้ต่อยแล้วใช่ไหมเลิกมานานนี่ยัง อ่ะอ่ะ
โอเคน้องขยับไปก่อนเดี๋ยวขอบคุณมากน้องทุกคนเดี๋ยวลงข้างล่างเดี๋ยวลงข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะ
ไปชายแดน มันไปสังขารมาเนี่ยครับเดี๋ยว พวกเราดูได้ไม่ใช่
กับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หนึ่ง
ไม่ทันนะไม่ทัน
ตรงนี้
จากนี้ไปประมาณสี่ชั่วโมงจะออกไปกาญจนบุรีจะออกไปทางประเทศเขมร พม่า เดี๋ยวไปตรวจโควิดด้วยนะ ท่านสารภาพ ตลอดข้อกล่าวหาที่พนักงานสอบสวนและผู้จับกุมได้แจ้ง ก็ หวังว่าคงไปชดใช้ความผิดแล้วก็ออกมาเป็นคนดีก็สอนไปแล้ว รถที่ชิงไปผู้เท่าอันนี้อันนี้ขับหนีคดีฆ่าแล้วก็ไปไปจอดไว้ แล้วก็หนีไปขึ้นรถเมล์ไป ไปไม่มีทิศทิศทาง
ว่า ในทางสอบสวนเราพยานหลักฐานเราก็ชัดเจนนะครับว่าว่าสามีเป็นคนฆ่านะครับเรายึดได้พร้อมของกลางนะครับรวมทั้งหลักฐานนะครับก็ไม่น่ามีปัญหานะครับพยานหลักฐานเราสมบูรณ์นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องนี้เราจะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ครับ
การระบาดกันเยอะต้องระวังหน่อย ก็ขอบคุณอีกครั้งนึงนะสื่อมวลชนก็ถามผมตลอดว่าจับได้ยังจับได้ยัง บอกจับได้แล้วก็คือช่องสามช่องเจ็ดช่องอะไรนะ บ้านเสาธงอ่ะ แล้วก็ภรรยาเขาก็เป็นคนอิสลามนะเมื่อกี้ทางท่านนายกปรีดาจะมอบของให้กับตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็ขอขอบคุณตำรวจทุกท่านทั้งภาคทั้งสมุทรปราการที่ช่วยกันทำเร็วมาก
ผู้เสียชีวิตและพ่อเลี้ยงเป็นชาวเยอรมันด้วยนะครับ นะครับเป็นชาวเยอรมัน ขอบคุณประเทศไทยครับ
พระสมุทรเจดีย์
นะครับกับผู้มีสิทธินะครับแล้วก็ผู้รับ ความเสียหายนะครับอย่างเต็มที่ วันนี้ตำรวจ
ไม่ใช่เมียร้ายนะเมียน่ะขยันทำกินแต่ผัวประสงค์ที่จะได้ทรัพย์นะฮะขออนุญาตพอทองเขาเยอะมีทองแท่งด้วยนะฮะ
ในการทำงานในครั้งนี้นะครับ
มีทองเป็นล้านนะฮะสีขาวเขาขยันทำกินมาก เพราะผู้ชายคนนี้ก็มีเมียมามีลูกมาแล้วสามคน
ประชาสัมพันธ์นะครับ สักเล็กน้อยนะครับสำหรับ
ตอนแรก ตอนแรกว่าไม่มีมาเจอหลานผมตอนตอนหลังก็บอกคนเดียว
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
ล่าสุดนี่เป็นสามคนฮะ
เดี๋ยวมาลงทะเบียนที่